เฮ้ยเออไม่ฆ่ากันนะอีสัตว์ไปหนึ่งไปหนึ่งข้างหลังข้างอยู่ข้างล่างเลยใกล้ๆจุดที่ไป
เยอะ
safe zone อะแต่กูไม่ไปอะเพราะกูเตรียมส่งไปที่นั่นแทนเลือดต้องล้างด้วยเลือด นี่ก็ต้องล้างด้วยลี่เงี้ยนก็ต้องตีด้วยกะหรี่ไม่ใช่เอ้ยวิชาส่งยงกูวิชาส่งยงกูส่งยงกูเก็บสองส่งยงกูเก็บสองเนี่ยอะไรผมผู้ชมเดี๋ยวเราไปโซน VIP กันนะไอ้ VIP ก็เฮียแล้ว PVP โซน Play อะ มันแบบซามูไรนะ Volcano น่าจะไปว่าภูเขาไฟคราวนี้ ไม่จริงๆมันแบบภาษาอิตาลีนะผมจะโอ้โหเสียงเฮียอะไรแม่งกำลังไปแก๊ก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  มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอไอสัตว์อ้าวอีห่ากูตายเลยกูตายแล้วกูไปเกิดไหนอะไอเฮียตัว
เกิดบนซ่องแล้ว
กูเป็นเฮียอะไรเนี่ย กูต้องฆ่าคนใช่ปะแน่นอนอยู่แล้วเดินแดนนักรบอะ ผมไม่เคยเล่นนะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วมึงดูสภาพ skin กูไอ้เหี้ย เอ้ยเฮียอะไรเนี่ยโอ้โหกูตกใจหมดเลยแม่งเสียงอย่างดังอะไรกูเล่นไม่เป็นอะ ไม่มีท่า อีห่า กูตกใจหมดเลยเฮีย เฮ้ยเออไม่ฆ่ากันนะอีสัตว์เราต้องช่วยกันโอ้โหมึงดูท่าดาบกูไปหนึ่งไปหนึ่งข้างหลังข้างไว้ใจไม่ได้อีเนี่ยมันเฮีย
เยอะ
คุณผู้ชม กูเจอแม่งกูฆ่าแม่งแน่ ตำนานชะตามถูกลิขิตมาแล้วว่ะมาให้กูฆ่ามึง โอเค ชะตามันถูกลิขิตมาแล้วเพื่อนผมจะไม่ยอมแพ้มันเด็ดขาดไอ้เฮียเนี่ยเพื่อน
มึงแพ้กูเหรอกูฆ่าไปตั้ง 5,000กว่าคนแล้วอีโก้
มาดิ มาดิมีการดับชนกันนะไอ้กูเป็นอะไรวะแม่งไอ้เหี้ยแพ้รัวๆเลยลมเสียว่ะ
กาก
ต้องเปลี่ยนท่าก่อนหรือเปล่ารอท่าเรามันจะไม่แบบไม่ดีเกิน อีหานี่ก็ฆ่ากูเหลือเกินแล้วเสียงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่งดังกูรู้กูอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย ถ้ามันรำคาญขออภัยนะคุณผู้ชม อ่ะกูคิดว่ามันจะเป็นท่าถือดาบ กูลืมเอาดาบชักออกมาเลยสับไปหนึ่งสวยเลยกด
อยู่กำลังใช้สมาธิในการเล่น
สมาธิมันไม่มีอยู่เว้ย ดาบชนดาบชน ดาบเปร่งว่ะโอเคเดี๋ยวผมจะใช้คำนี้นะถ้าดาบแม่งชนกันจนเกิดประกายผมจะเรียกว่าดาบเปร่ง ไอ้อุ้ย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 
ดาบ ดาบมันป้งเชงป้งเชง
ดาบเปร่ง
ป้งเชงกะลงตุงเต็งกะระมง
มาว่ะ เอ้ยแล้วมันมีสำนักไหมเนี่ยมีสำนักมีอะไรบ้างไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยอีห่านี่ เอ้ยอะไรวะไอ้ยักกูลมเสียว่ะดูแชทหน่อยดิแชทที่อะไรเนี่ยไม่รู้ แม่งเจอกู เชิงเฟี้ยว กูมาจากสำนักโอวันนายว่ะกูมาจากสำนักวันนาย โอเค
มา
สำนักวันนายไม่ได้ฆ่าใคร
จากสำนักอาจารย์กูเป็น
เราต้องทำท่าเคารพก่อนคุณผู้ชม
มึงกูเป็นผู้อาวุโสจากสำนัก
สำนักเหี้ยอะไรช่างมึงเถอะแต่ถ้ากูเจอมึงอะกูจัดมึงแน่มึงเจอท่านั่งขี้กูไอ้เหี้ยท่านั่งขี้กูโคตรสุดยอดโอ้โหแล้วดูสภาพแขนกูแล้วมันเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย โค้งคำนับก่อนคุณผู้ชมในการออกศึก
กูมาจากสำนักวัดเส้าหลิน
เราต้องทำการโค้งคำนับก่อนคุณผู้ชม ก่อนการทำออกศึกอยู่โค้งคำนับ กูอยู่ที่อะไรอะ
อยู่ไหน
Waterfall อ๋อที่น้ำตกที่น้ำตก กูอยู่ที่หมู่บ้านน้ำตกว่ะถ้ามึงอยากมามึงก็มาเจอกูได้เว้ย
อ๋อ หมู่บ้านวัตาระเบ้วัตาระเบ้ไอโกะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมัวแต่ทำคาคาบเข่าลบไอ้เหี้ยแล้วมัน เสียงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
กูโดนไอ้เหี้ยเน็ตกากมันฆ่าเนี่ยมันวาร์ปไปฆ่ากู
<laughs> มันไม่ได้เรียกว่า warp ไปมันเรียกว่าใช้แกมโกง ใช้แกมโกงโดยการไม่เติมเน็ตมาสู้อันนี้ลงไปได้เลยโอเคลงไปได้เลยได้รู้นะคุณผู้ชมว่าจะเกิดอะไรขึ้นมึงเจอวิชาจมปรักกูไอ้เหี้ย
วัดใหม่มึง
มึงเจอวิชาจมปรักกู
ผมสิง
วิชากูเดี๋ยวขังซิ่งกว่าใครสิไอ้เหี้ย มาว่ะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสำนักวัดเช่าหลินเหี้ยอะไรเลย
เอ้ยกูเจอบางที่ว่ะ มึงเจอวิชา
ไม่มีส้นตีนหมาอะไรเลย
จมปรักกูไอ้เหี้ยวิชาจมปรักกูฆ่าคนได้ด้วยว่ะ แต่มันยังไม่จบคุณผู้ชมเราต้องมาทำการโค้งคำนับก่อนนะคุณผู้ชม
จิมจับจิงจกจิงจกจิงจิง
ในการออกศึกอย่างเนี้ย เราต้องกลับไปที่ safe zone ก่อนคุณผู้ชมเพื่อไปซื้อดาบดูที่ดาบราคาเท่าไหร่ผมเคยเห็นอยู่ วันนี้มีหลายคนที่มาที่นี่นะคุณผู้ชม ในการเป็นอย่างนี้นี่มันไม่ธรรมดา
เดี๋ยวกูฆ่าอีก10ตัวเดี๋ยวกูจะได้ครบละ5,400คน
นี่มี shop เรามาที่ตรงนี้อันนี้คืออะไร ลองกด spin ดู น่าจะเป็นสุ่มรายวันนะดูละ Diary spin ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ กูได้อะไรได้เลย500 เยนป่ะกูถ้าได้ดาบ แม่งล็อก อันนี้เป็นเยนใช่ไหม แล้วกูได้เท่าไหร่เนี่ย600ใช่ไหม เอ้ยอยากหาดาบสวยๆคุณผู้ชมอันนี้คืออะไรอะ คาตานะ อะไรอะ in map in map in map หรือเราต้องปลดล็อกใน map วะคุณผู้ชม buy game pass อ๋อเป็น game pass
ต้องใช้เกมพาสกูซื้อไปแล้ว
อันนี้4โอ้โหอย่างแพงโคตรแพงคุณผู้ชม มีดกระปกกระปกนี่ผมเห็น 4,000 เลยนะคุณผู้ชม แต่ไม่เท่าไหร่วะอันนี้โซนอะไรอะ New Exclusive Skin อ๋อเป็น skin คุณผู้ชมเราไม่ต้องไปสนใจคุณผู้ชม ภารกิจผมมันยังมีคือการได้ฆ่าไอ้เล็กเพราะมันฆ่าผมตอนนั้น บอกเลยนะถ้ากูเจอมึงกูไม่อ่อนมือให้ด้วย
มึงไม่ควรฆ่ากูได้ค่ะ
คุณผู้ชม
มึงอยู่ไหนเอางี้ดีกว่า
ถ้าเราเพิ่งเข้ามาเนี่ยเราต้องมีการทำความโค้งเคารพนิดหน่อยคุณผู้ชม ต้องโค้งเคารพเลยดิ
มึงอยู่ไหนเอางี้ดีกว่า
กูอยู่ตรงน้ำตกแต่อีกไม่นานอ่ะ
น้ำตกอีกแล้ว
เดี๋ยวมึงจะได้เจอกู
เดี๋ยวก็ตายหรอก
ไม่รู้ใช่เปล่าไอ้เหี้ยกูเห็นน้ำตกอะไรวะพอยอะไรของมันไม่เนี่ยกวนไอ้เหี้ยนี่กูเคยเจอกูเคยฆ่ามันได้ใช่ป่าวะใช่ใช่ดิผมเคยฆ่ามันได้ที่ตอนที่ผมใช้วิชาจมประนะคุณผู้ชมเกิดการมิดเช้งว่ะคุณผู้ชมเกิดการมิดเช้งแล้วไอโอเก็บ แค่นั้นแหละ ถ้าไอ้เล็กไม่อยากเจอกูอ่ะก็ระวังเจอของแข็งนะบอกก่อน ไอโอจัดสองเกิดเที่ยวเดียวจัดสองไอเล็กไม่ต้องกลัวนะ เอ้ยมีเช้งมีเช้ง ป้องกันป้องกันแล้วตบสวนป้องกันแล้วตบสวนโอเค ตบไปเกิดที่อื่นไอ้เหี้ยในการเป็นซามูไรคุณผู้ชมมีแพ้มีชนะ กูอยู่ที่ตรงเนี้ยที่มันจะเป็นเหมือนภูเขาอะไรสักอย่างอ่ะ ผมมาช่วยแล้วครับผม เจอวิชาเฉ่งเม้งกู วิชาเหี้ยเอ้าอะไรวะตายหมดเลยเอ้ยวิชาชงยงกูวิชาชงยงกูชงยงกูเก็บสองชงยงกูเก็บสองอเล็กอยากเจอเปล่าชงยงกูเก็บสองอ่ะมึงคิดว่าแน่มึงก็มาดิ
มาดิ
ชงยงกูเก็บสองอ่ะ
ไม่เคยกลัว
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะบูชาวิชานี้นะคุณผู้ชมวิชาชงยงนะมา
ดูดิมึงฆ่าไปกี่ตัวฆ่า22ตัวสภาพ
กูเพิ่งมาครับผมขอโทษทีครับกูเพิ่งมาครับผมมารันวงการเก็บได้22อะมีปัญญาเปล่าตอนที่มาแรก
กูมาเล่นวันแรกกูก็ฆ่าได้500คนแล้วเนาะ
ๆก็ดีแล้วครับผม อ้าวกูกดอะไรที่อะไรกูเนี่ยอ้าวกดโดนไป ไม่รู้โดเนทไปก่อน อ้าวชงยงกูมาเกิดนี่ได้ไงวะเนี่ย อะไรคุณผู้ชม ตอนนี้เราต้องตามล่าเล็กนะเพื่อที่ว่าเราจะได้ แก้แค้น เอ้ยกูอยู่ที่สำนักว่ะ กูขอทำความเคารพก่อนแป๊บนึง ชงยงกูอะ ถ้าไม่ทำความเคารพอะมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์เว้ย
มีคนไทยไหมเนี่ย
ชงยงผมพร้อมบอกนะ มีอยู่แล้วมั้งกูดูแล้ว
ลองเขียนด่าดิอีควายเขียนวิธีภาษาไทยอ่ะ
ขอทำความเคารพแป๊บนึงทำความเคารพผิดที่คุณผู้ชม การไป safe zone เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ผมมีหนี้ต้องชำระว่ะ ผมขอทำการโค้งเคารพกันคุณผู้ชมแล้วก็พร้อมลุย แล้วก็ลุยเลยว่ะเล็กมึงอยู่ไหนขอตำแหน่งหน่อย กูเจอที่ตั้งรูปปั้นละ อยู่ข้างล่างเลยใกล้ๆจุดที่ไป safe zone อะแต่กูไม่ไปอะเพราะกูเตรียมส่งไปที่นั่นแทน อันนี้คืออะไรกด E กด E ได้แค่อะไร กด E ก็ได้อะไรเนี่ย อ๋อเป็นเปลี่ยนดาบ
กูเล่น
อ๋อเป็นเปลี่ยนอัน อันนี้มันเป็นการแทงนะคุณผู้ชม อ้าวแล้วถ้ากูอยากเปลี่ยนคืนนะ อ้าวอีเหี้ยสรุปดาบกูอะ คาตานะกู ไอ้ห่าเอ้ย แล้วอันนี้ต้องวิชาเนี่ยคุณผู้ชมถ้าวิชาคาตานะเราเป็นวิชาที่แรงที่สุดก็คือวิชาชงยงอ่ะคุณผู้ชม เอ้ยตรงนี้ไงเจอแล้วเข้าใจแล้ว แต่ตัววิ่งช้าแปลกๆนะแต่ต้องกดไอ้นี่ไป กด Q ไป กด Q กระบองเหรอ กด E ก่อน โอ้ชงยงเรามันแล้วคุณผู้ชมอเล็กไม่อยากเจอกระบองกับกูเปล่า อยากเจอก็มาได้นะบอกก่อนกูได้กระบองมาแล้ว กูอยู่ที่เปลี่ยน item อ่ะ ถ้ามึงคิดว่าแน่มันก็มาเลยตอนนี้กูมีกระบองแล้วกูอยู่ที่เปลี่ยนอาวุธเป็นกระบองอ่ะ
มึงอยู่ไหน
แป๊บนึงกูเจอหนึ่งว่ะ กูเจอหนึ่ง
เจอละ
วิชาอะไรวิชาอะไรแป๊บนึงกูขอก่อนจ้ะ ขอก่อนครับกูขอก่อนครับ ไอ้นี่เล่นไม่ซื่อเล่นไม่ซื่อ ไอ้เหี้ยกระบองโคตรกากบอกเลยกระบองโคตรกาก
กระจอก มึงกระจอกเองกูให้กูเล่นกระบองกับมึงก็ได้
กูรู้เว้ยว่ามันยังไม่แรพอไงตัวของกูอะผมขอไปเปลี่ยน skin ก่อนแป๊บนึงนี่กูได้ดาบคาตานะกูเอ้ยกูได้เหี้ยอะไรเนี่ยอันนี้เหี้ยอะไรโอ้โหอะไรวะเนี่ย มามึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ คิดว่ามึงเฟี้ยวโอ้โหถ้าไม่ใช้วิชาฉงยงผมนี่คือแบบไปไม่ได้เลยคุณผู้ชมไปไม่ได้ก็เฮียแล้วแม่งไปไม่ได้จริงๆผมขอไปเปลี่ยน skin ก่อน skin เนี่ยมันยังไม่ขลังพอ กลับมาแล้วคุณผู้ชม วิชาฉงยงเราจะกลับมา run วงการอีกรอบหนึ่ง เจอกู การที่กูไปบวชแล้วก็ไปเปลี่ยน skin มาเนี่ยมันแสดงถึงความนับถือ และความขลังในวิชาที่กูเคยไปบวชฤดูร้อนมา
อีดอก
แล้วมึงก็มาเจอกูซะมันมีที่ให้เปลี่ยนมันมีที่ให้เปลี่ยนไออาวุธไหมเนี่ยตรงเนี้ย มีไหมเนี่ยขอซ้อมก่อนกูเล่นไม่เป็นเลย มันการตบอย่างนี้ใช่ไหมคล้ายๆกันแหละไอ้เหี้ยกดไปนั่นแหละเออ ไปคุณผู้ชม แขนเรามีต้องชำระ เลือดต้องล้างด้วยเลือด นี่ก็ต้องล้างด้วยลี่เมี่ยนก็ต้องตีด้วยกะหรี่ไม่ใช่แต่ตอนเนี้ยลุย มึงเจอวิชาฉงยงกูไปไหนไอ้สัตว์อ๋อ เชี่ย
ชาชงยงคุยแล้ววะ
มึงยังไม่รู้จักวิชาฉงยงกูมึงใครในเบสใช่ไหม
ใครมันบอกวิชาส่งยุงเพื่ออะไร
มึงกำลังดูถูกวิชาฉงยงกู วิชาฉงยงกูจับไปหนึ่ง
ไม่หลับ ไม่หลับไม่นอนเหรอน้อง
ไม่อะ
มึงใครเนี่ย
ใครอ่ะ
เอ้ยแล้วหน้ากากกูมีอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกูไปใส่อะไรมาเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงดูดิมันชื่ออะไรมึงดูดิ
เอาไปดูก่อนไอ้เลี้ยนที่ไหนอ้าว ไอ้เหี้ย ไอ้เบส
ไม่ใช่เสียงมันอะเสียงมันไม่ใช่แบบเนี้ย
ไอ้เบสไอ้เบสจ่าเบสไง
กู ฟัง
คุณผู้ชมครับ ในวันนี้
พ่อมึงอะ
วิชาชงยุงเรามันกลับแล้วคุณผู้ชมแต่มันไม่ได้มาในคราบซามูไร
พ่อมึงอะไรเหี้ย
มันมาในครา
กูไม่ได้ด่ามึงไอ้เหี้ยกูในเกม
บมีดเล่มยาว แล้วไอ้เหี้ยนี่มันจากไหนเนี่ยกูงงเนี่ยไอ้สัตว์กูไอ้พระพุทธเจ้ากูไม่เคยใส่นี่นะ
เดี๋ยวมึง
ฮะ
เนี่ยกูอยากจะส่งยงกับมึงเนี่ยมาเลยส่งยงส่ง
มึงอยากเจอมึงก็มาดิไอ้เบสมึงอยากมาเจอวิชาชงยงของกูเปล่าชงยงอ่ะมันแปลว่าวิชาเว้ยมันไม่ใช่การต่อสู้
เออมีเด็กกระโปรงที่ชื่อว่าซีอีโอมาฆ่ากูอ่ะ
เอ้ย มันมีท่าด้วยเหรอวะ
มีขอทำมึง
ใช่มันมีท่า
มี อ๋อเออใช่ใช่มันมีมันฆ่าฟรีเพื่อน
กูเจอ CEO แล้วเว้ย เอ้ยคนไทยนี่ ภาษาไทย
ใช่ไง
อีห่าเมื่อกี้กูเจอเมื่อกี้กูไปเอ้ยกูทำอะไรไอ้เหี้ยกูตามหามานับ10 ปีกูเจอแล้ว ต้องบอกนะผมว่าเหตุผลที่ผมดีใจมากในการเจอดาบซามูไรเนี่ยคือก่อนหน้าเนี่ยประมาณ10 กว่านาทีได้มั้งก็น่าจะถึงแล้วก็คือผมไม่น่าจะคิดว่าจะได้ใส่ไปนะแต่ว่าผมพยายามตามหาดาบเนี่ยนานมากแล้วคุณผู้ชมแล้วผมก็ได้เจอมันสักที ซามูไรที่กูตามหามานับ10 ปีวิชาฉงยงที่มันเลือนลางหายไปจากสมองของกูวันนี้มันกลับแล้วคุณผู้ชม วิชาฉงยงเรามันจะกลับมาขังเหมือนเดิม แต่อะไรเนี่ย
ฆ่ามันดีซีโอกูเจอมาแล้วมึง มึงจะไปไหนอีเด็กเหี้ยมานี่
กูเจอหนึ่ง ใครครับมึงใครครับ มึงเจอวิชาฉงยงกูหน่อยครับผมฆ่ายังไม่ได้คุณผู้ชม เด้งกลับแล้วตบหลังจับไปหนึ่งคิวสวยๆงามๆวิชาฉงยงผมอะมันขังอยู่ประมาณมันขังอยู่เสมอเป็นไงอะไอ Amazing เคยมี story กับผมอยู่คุณผู้ชม อย่าเสือกขอร้องไอ้เหี้ยเนี่ยมันเคยมี story กับพี่ ถ้าเองไม่อยากตายอะก็อย่ามายุ่งกับพี่ขอร้อง
สตอรี่เอ็กวิเจอร์แคป
เป็นไงอะ วาจงวาจากูมีเหนือไหมล่ะเจอวิชาฉงยงกู
อินโด
อีเหี้ย อุ้ย อีเป็ดหานี่แม่งฆ่ากู
มึงกูเลิกแล้วนะกูฆ่าไปเยอะละกูจะเลิกเล่นละ เปลี่ยนแมป
วิชาฉงยง
เพราะว่ากูเริ่มหัวร้อนละ
กูก็ไม่ต่างจากมึงหรอกแต่กูขอฆ่ามึงให้ได้ก่อนเพื่อนกูได้ซามูไรมาละ
ไม่มีวันหรอกเพราะว่ามึงโง่มึงกากมึงเหมือนอ่อน
ไอ้เหี้ยปกตินะ เราเล่นเกมแม่งไม่หัวร้อนว่าไอ้เหี้ยกูโดนประจำเลยสัส
ไอเบสยังสู้กูไม่ได้เลยลีโอมึงจะเอาอะไรมาสู้กับกูก่อน
อืม
อย่าขิงครับผมรู้ว่าสู้ไม่ได้แต่อย่างน้อยกูก็ไม่ปล่อยไว้หลัง
แต่บางครั้งสู้ได้นะครั้งหนึ่ง
ไม่มีใครสู้กับกูได้นะค่าหัว
ไม่รู้อ่ะ
กูอยู่
กูก็เยอะกว่าทุกคนในดิส
ไม่รู้ไม่กี่ครั้ง
ที่เปลี่ยนกระบอง มาเจอกูได้นะแล้วอย่ามารอบฆ่าด้วยมันเสียนิสัย
โอ้ยเหี้ยไอสัตว์นั่งมือแกะมือ
นอนก่อนนะมึง นอนก่อนนะจ้าวัยรุ่น
สัตว์
อ้าวกูยังไม่ได้แก้แค้นกับมึงเลย
กูออกแล้ว
อีห่าแม่งกูจะแก้แค้นมันเถอะคุณผู้ชมการหนีนะ
ไว้แก้แค้นวันหลังนะจ๊ะอีหนู
เฮ้ยอีซีโอถูกฆ่าซีโอเลถูกฆ่ามันถูกฆ่าได้ไงเนี่ย
มึงก็ถามมันดูสิสัตว์
มัน กากอยู่แล้วเมือง ECO อ่ะมันก็พอๆกับมึงแหละมันก็เหมือนไก่เพิ่งหัดเล่นอ่ะ
โอ้ย
เบื่อพวกขิงวิชาคุณผู้ชม ตราบใดที่วิชาชงยงกูมันยังขังอ่ะมันก็จะฆ่ามึงไม่ได้เว้ย
กำลังจะกลายเป็น
เพราะวิชาชงยงของกูล้าง
ของกูก็ตอนนี้อยู่ในร่างอันตรากลายเป็นคนอันตราเวเคอร์แฟ
มึงวิชาอะไรกูขอแล้วกูอยากรู้วิชามึง พูดมาดิ
วิชา
มึงจบจากสำนักไหนกูจบมาจากสำนักฝึกเองเว้ยที่บ้าน
จีจี
ดีจี้
ของกูจบมาจาก
กูวิชา
จีจี้
ไอ้
วัดนอก
DICK
เหี้ย
วัดนอก
อะไรคือวิชา
วัดนอกที่ไปบวชกันเหรอวะ
อะไรคือวิชาจบเองมาวะไอ้
กูจบมาจากจีจี้วัดนอก
อุ้ย วิชาส่งยงมันได้กลับมาแล้ววะ มาเลยครับ
เฮ้ย
จับไปหนึ่งคุณผู้ชมจับไปหนึ่งจับไปหนึ่งสวยๆ
เรียวมึงเอา เล็กไอเล็กเฮ้ยไอเรียวมึงเอากูลุกขึ้นดิกูขี้เกียจลุกขึ้นไปเรียว
วิชาส่งยงเหรอเมิงของกูวิชาตัวเบาอ่ะมึงจะมาสู้กันเหรอลีโอไม่มีวัน
ไอ้เนี่ยกูกับตัวเบา
ไอโอไอโอ
อันนี้ไอ้
ตูน
เบานี่ฝึกมาจากสำนักไหนครับเนี่ย
เอกับค่ายครับคุณผู้ชมไว้เจอกัน EP ต่อไปเนี่ยแหละหรือไม่รู้ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยหัวร้อนชิบหายเลยแค่นี้ไปแล้ววันนี้มากับจ่าเบสนะผมจ่าเบสเราไม่ได้กลับมาวงการไมค์ครับคุณผู้ชมเพราะผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันไว้เจอกัน EP หน้ากูเจอซามูไรอย่างเดียวเลยเหี้ย
โอ้ย
ไปก่อนละวิชาส่งยงมันก็ต้องล้างด้วยเลือดเว้ยงั้นกูขอถ่ายปกสุดๆเอ้ยอีเลแม่งมาฆ่ากูอีเหี้ยกูจะถ่ายปกซะหน่อยคือไอซีโอเลเนี่ยหรือว่าไอเลที่ผมเพิ่งด่าไปเมื่อกี้มันเคยเบสนะคุณผู้ชมผมเพิ่งมารู้ตอนหลังเพราะมันเปลี่ยน
เล่นแบบอะไรวะ
skin ใหม่